วิถีสุภาพบุรุษ คัมภีร์รักสุภาพบุรุษพิชิตใจนางอุดช่องว่างในใจเธอ มาต่อกันที่ครั้งสุดท้ายนะเราพูดถึงเรื่องของความมีเสน่ห์นะครับเราควรคิดยังไงให้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะฮะเพราะความมีเสน่ห์และเมื่อบวกกับเทคนิคอื่นๆที่เรากำลังจะได้เรียนรู้จากเพจวิถีสุภาพบุรุษแล้วเนี่ยนะครับรับรองได้ว่าผู้หญิงที่คุณกำลังจะจีบนั้นไม่สามารถต้านคุณได้เนื่องจากคุณจะกลายเป็นซุปเปอร์ดอนฮวนแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับผมลองคิดดูนะฮะว่าถ้าคุณเป็นคนที่รวยเสน่ห์ รวยเสน่ห์นะครับคุณจะรู้สึกและมีความคิดยังไงนะครับเรามายกตัวอย่างกันเลย เช่นคุณจะไม่สามารถโทรหาสาวคนใดคนหนึ่งได้ทุกๆวันต่อเนื่องครับเนื่องจากว่าคุณมีเบอร์อีกหลายสิบเบอร์ที่ให้โทร อืม หรือ คุณไม่สามารถที่จะให้ความสนใจเธอได้ตลอดเวลาเพราะมีแต่คนมาสนใจคุณมากมาย หรือ คุณไม่สามารถที่จะเจอเธอได้ตลอดเวลาเพราะว่าคุณอยู่กับสาวสวยเยอะแยะไปหมด หรือคุณไม่ต้องแคร์ว่าเธอจะรักคุณหรือไม่เพราะมีสาวอื่นๆอีกมากมายที่อยากจะอยู่กับคุณ หรือคุณไม่ต้องแสดงให้เห็นว่าคุณดีพอสำหรับเธอ ตรงกันข้ามเธอต้องแสดงให้คุณเห็นต่างหากว่าเธอดีพอสำหรับคุณ สังเกตไหมครับท่านสุภาพบุรุษครับมันจะมีทัศนคติบางอย่างที่ทำให้เรา อยู่เหนือเกมนะครับเราจะไม่เป็นคนที่โดนชักใยแต่เราจะเป็นคนที่อยู่เหนือเกมนะครับทัศนคตินี้นะครับจะเป็นทัศนคติที่ทำให้คุณมีเสน่ห์นะครับและบางอย่างตรงนี้แหละมันจะเป็นชาริสมานะครับหรือว่าเสน่ห์ที่มันดึงให้คนเข้ามาว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เขามีอะไรกันนะเขามั่นใจอะไรกันนะอ่านะครับหวังว่าท่านสุภาพบุรุษทุกท่านคงเข้าใจตามกันเนาะ เข้าใจไหมครับ โอเคครับโอเคครับผมรู้ว่าในหัวคุณตอนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ว่า oh no แล้วผมจะคิดอย่างนั้นได้ยังไงก็ผมไม่ได้มีสาวๆมารายล้อมเต็มไปหมดนี่หว่าใช่ครับถูกต้องแล้วครับก็การคิดเช่นนี้แหละครับเป็นหลักจิตวิทยาง่ายๆครับ คุณเคยเห็นไหมฮะนักกีฬาอาชีพเนี่ยเขาจะกุ้นเขาจะกระตุ้นตัวเองนะครับเวลาแข่งขันเช่นนักวิ่งร้อยเมตรนะก่อนวิ่งเนี่ยเขาจะพูดกับตัวเองว่า อ่า ใช่ครับไม่มีนักวิ่งคนไหนที่มัวแต่มานั่งคิดว่าตัวเองสู้คนอื่นไม่ได้อ่าอันนี้เราว่าจริงเนาะนะครับเขาเพียงคิดอยู่เสมอว่าเขาเร็วที่สุดเขาเก่งที่สุดเขาต้องชนะนะครับหรือแม้แต่โอ้โหแมตช์แมตช์มวยนะครับที่เมเวเตอร์แข่งกับปาเกียวนะเมเวเตอร์เนี่ย เคยต่อยมาสี่สิบสี่แมตช์ไม่เคยแพ้เลยนะครับแต่แมตช์วันนั้นที่เขาไปแข่งรอบที่สี่สิบห้ากับปาเกียวเนี่ยกระเป๋าที่เขาใช้เปลี่ยนชุดนะครับถือกระสะพายกระเป๋ามาแต่กระเป๋าของเขาเขียนไว้ว่า สี่สิบห้าขีดศูนย์ เข้าใจเรื่องนี้ไหมครับท่านสุภาพบุรุษครับทัศนคตินำเกมมาก่อนครับเรื่องบางเรื่องยังไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าคุณเชื่อไปก่อนแล้วคุณเห็นไปก่อนแล้ว นะครับ จักรวาลนะครับหรือจิตใต้สำนึกเราเนี่ยจะส่งผลลัพธ์ดีๆตามเรามาครับ ดังนั้นนะฮะความสำเร็จนะครับเริ่มต้นจาก จากอะไรครับ จากความคิดครับแล้วมันค่อยต่อด้วยการกระทำนะครับถ้าการกระทำที่ขาดทัศนคติที่ดีแล้วผมรับรองได้เลยว่าคุณก็จะจีบสาวไม่ติดครับผมดังนั้นถ้าคิดอย่างดอนฮวนแล้วคุณอยากเป็นดอนฮวนหนึ่งสิ่งนะครับที่ท้าทายในการจีบหญิงจีบสาวมันไม่ใช่การที่คุณเอากำลังไปไล่จีบผู้หญิงครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นเลยมันคือการที่คุณ ได้ชนะ ใจตัวเองครับผม ดังนั้นผมขอย้ำอีกทีนะครับว่าท่านสุภาพบุรุษครับช่วยกำจัดความดิ้นรนให้หมดสิ้นออกไปครับ กำจัดอะไรนะฮะ กำจัดความดิ้นรนให้มันออกไปนะครับผมกำจัดอะไรนะครับ กำจัดความดิ้นรนถูกต้องครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเราจะเป็นหนึ่งคนที่ไม่ดิ้นรนและเข้าไปติดอยู่ในเกมแต่เราต้องเป็นคนที่คุมเกมได้ดีกว่าคุมเกมได้เหนือกว่าด้วยการที่มีทัศนคติที่ดีนะครับมันจะทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ และจะดึงดูดผู้หญิงมากกว่าเดิมครับ เอาละครับเป็นไงบ้างครับนี่แค่น้ำจิ้มเล็กๆนะครับผมตื่นเต้นจะไม่ไหวอยู่แล้วที่จะบอกบทต่อไปนั้นมีเทคนิคแพรวๆอีกมากมายรีบกดไลค์กดแชร์และแน่นอนครับดูคลิปต่อไปเลยครับแล้วเราเจอกันรอบหน้าครับผม วิถีสุภาพบุรุษเพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง กดไลค์ไว้เลยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ